มันเป็นเข็มของนี่นะคือสาวเชียงใหม่หลงรักเลยนะ
ใช่เหรอ
เกิดฉีดตัวเนี้ย
อย่างนั้นพี่รีบไปฉีดเลย
เออ
เอ้ยมันไล่ยิงรถไฟนี่ไงวิ่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยไอสัตว์ไม่มีคน ไป
ยิงรถให้ระเบิดยิงให้ระเบิด
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ใช่พี่ มึงคานมานี่ดิ
เมื่อวานผมไปฉีดวัคซีนมา
เออเป็นไง
เมื่อคืนผมแม่งโคตรคิดถึงแฟนเลยเกี่ยวป่าวะ
เฉยๆเออ
เป็นเอฟเฟกต์ป่ะ
คิดถึงในด้านไหน
อ่ะ ด้านดีด้านดี
โอเค
ด้านแบบเฮ้ยคิดถึงว่ะ
ไหนล่ะ
อยากไปหาอยากนอนด้วยอย่างงี้ปะ
ฉันจะรู้จักกับเธอไหม
แล้วรู้สึกอาการเป็นไงบ้างตอนฉีดอ่ะ
เหมือนโดนคนมาต่อยพี่ตะก่อนเคยแลกหมัดกับเพื่อนป่ะที่แขนอะ
ใช่เหรอเฮีย
เออแล้วเหมือนกูโดนแบบต่อยเจาะมา
แม่นี่มันสายเลือดนักสู้นี่หว่า เฮียมันฉีดตัวไหนเนี่ย ชิโนฟาร์มเนี่ย แต่ของพี่ฉีดไปก็รู้สึกเหมือน
เออผมก็ 30นี้เหมือนกัน
ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นนะ
แต่ครั้งนี้พี่รู้สึกเราครั้งที่เข็มสอง
ใช่เหรอ
รู้สึกว่า
รู้สึกว่ารักเธอนะจุ๊บจุ๊บ
เฮียกูฉีดดีไหมนะ
ดี มันเป็นเข็มของนี่นะคือสาวเชียงใหม่หลงรักเลยนะ
ใช่เหรอ
เกิดฉีดตัวเนี้ย
อย่างนั้นพี่รีบไปฉีดเลย
เออ <laughs>
เจาะจงแค่เชียงใหม่ด้วย
ต้องกินไก่แล้วตอนนี้ได้ตอนนี้ อ๋ออันนี้คิดไปเองเหรอ เป็นผลข้างเคียงวัคซีน เออแต่เมื่อคืนผมแม่งนอนไม่หลับเว้ย
เอาดิ
คิดไปคิดมาไอ้เหี้ยกูท้องอืดไอ้สัส ผมนอนชั่วโมงสองชั่วโมงหลับตาหลับหลับตื่นตื่นหลับ
เข็มสองโคตรปวด
ไอ้จอนมีคนเคาะ
เฮีย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ไม่รู้ว่า เข็มสองมันปวดจริงเหรอเอาอันนี้เอาเรื่องจริงดิ
น้องหนึ่ง
เปิดไม่รอเลยเปิดไม่บอกเพื่อนได้ฟาร์มอยู่
ไม่มันมองผมไหม
Watch out!
เนี่ยแค่มันมองก็เอาเลยเหรอ
ตายตายแน่ๆแล้วตัวหนึ่งใช่
<laughs> แค่มันมองก็จัดเลยเหรอ
ยาสกิดใช่
ตันเลย
ทำไมเขาไม่ฉีดแบบสามเข็มแบบสามวัคซีนรวมกันให้ผมทีเดียววะ
เชี่ย
กูขอแขนเดียวทีเดียวอะปุ๊บเงี้ย
อืมหายเลย
กำลังมา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกูจะกลายร่าง
น้ำลายแบบ ฟูมปาก
เออหายหายเลยมึงอะหายเลย ติดตามเข็มอะ
เฮ้ยกูจะแล้วเดี๋ยวกูจะกลายร่าง
เฮ้ยรถมาแล้วเหรอ
ไม่มีใครเรียกกูเลย
เฮ้ยมีแม็กเทพเอาปะสไนอ่ะเอามา
หายอะไรหายไปไหนเอาหายไปไหน
นี่ผม
ไม่
ไม่ทันแล้ว หายไปจากโลกนี้ไงภาพ
เฮ้ยขวา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียมีคนอะไรไอ้ชีโบชุบไปชุบแกไปได้
ยิงอยู่ เฮ้ยเชี่ยมันอยู่เอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เชี่ยอยู่ไกลนะน่ะ
Watch out!
บ้านปะวะ
เออรถมันขับไปอยู่มันยิงจากรถมันยิงจากรถตรงไปตามถนน
ไหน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 ตรงไหน
ซ้ายมือซ้ายมือตามถนนเลย
เออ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 ผมไม่เห็นเนี่ย
มันไปไกลแล้ววะน่าจะยาวอะ
มันขับไปไหนอะตรงไปตาม
ตามถนนปะเอ้ยไง
เนี่ยตรงไปเรื่อยๆเออ
ใช่ปะวะไม่เห็นเหรอ
ไหนอะ
ไม่ใช่
โอ้ยนู่นไงนู่นไง
นู่นนู่นนู่นเจอ
เป็นรถแบบ
นั่นขับอยู่
แล้วเจอแล้ว
เราเนี่ยแหละ
ขับอยู่
ขับอยู่
เชี่ยมันขับไปไหนวะนะ
ขับไปไหนวะน่ะ
ขับไปฟาร์ม
ไอ้เฮียกู
ใครมีน้ำมันวะ
แน่เลย
เหมือนกันอีก
ทีมมีน้ำมันวะ
ไอสัตว์ ลอกเลียนแบบก่อนเลยไม่มี
คือกูงงมึงขับไปไหนก่อน
นั่นแหละ
เอ้ยมันไล่ยิงรถไฟ
เฮ้ยไอสัตว์ไม่มีคน มันมีคนขึ้นรถไฟเหรอ
นี่ไงวิ่งอยู่เนี่ย
โอ้โหสุดยอด ซีนาบอลอะ
คนขับตก ยิงรถให้ระเบิดยิงให้ระเบิด
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อ้าวเหี้ย
ซีนาบอลซีนาบอล
อ๋อมันไล่ยิงคนนั่งรถไฟอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นรถไฟนี้ก่อนทำ quest ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันตรงเนี้ย
ไปโคราชเหรอ
เออโคราช
มา
ทำ quest ก่อน quest มันต้องนั่งไอแอร์เนี้ยไป
ขอให้เจอคนพี่โชคดี
โชคดี
เฮ้ยที่นี่มีรถจิ๊บจอดอยู่ที่นี่มีรถจิ๊บจอดอยู่
ไม่มีครับ
ปาทีมมา
เฮ้ยมีคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยมีบอท
เฮ้ย เฮียพี่ดี้ใจเย็นพี่
เออมึงช่วยพี่ดีก่อนดิ
มาแล้วมาแล้ว มัดซีนาบอลมัดซีนาบอล
Marked a location.
โอเคพี่กำลังไป400 เมตร
เฮ้ยตาย
อยู่นี่มันอยู่นี่
Watch out!
ไม่เห็น
น่าจะชุบ
อยู่ข้างในมั้ง
จะอยู่ข้างหลัง
กันแล้วมั้ง
ตัวหนึ่ง ใช่ปะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เนี่ยอยู่แถวเนี่ยผมได้ยินเสียงรถ
เฮ้ยมีรถมา จอดที่เก่า จอดที่พี่ขึ้นที่เก่า
Marked a location. Watch out!
ขับขึ้นไปแล้วอ่ะ
อยู่
ยังอยู่มันไม่ได้ไป
รถ ใช่รถมันปะที่ระเบิดอ่ะ
ไม่ใกล้ๆเลยเนี่ย
รอบซื้อเรานะผมว่า
เห็นไหม
ผมแฟดสองลูกไง
โดดลงน้ำปะวะทำไมไม่โผล่มายิงวะ
แฟดไปลูกหนึ่ง แฟดไปอีกลูกหนึ่ง
เออโดดโดดโดด
อาจจะโดดลงน้ำแล้ว
โดดขวา
เมื่อกี้มันมีเสียงปืน ดังทางป้อมเห็ดบ้านยาวนะ
Watch out!
มันโดดมันโดด
ตอนเราบวกกันในปั๊มอ่ะ เนี่ย
มันโดดไปแล้ว ไปไวจังวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย UMP ไม่
Marked a location.
เจอตายตาย
Marked a location.
ในน้ำตายปะตายไปแล้วใช่ปะ
ตายในน้ำตาย เจอพอดี กูสงสัยมันอยู่บนสะพานป่าวะทำไมอ๋อนี่
Watch out!
ทีมอยู่หลังรถตู้เออ
Watch out!
เนาะ
ไม่ใช่ละสัตว์ไม่ใช่ละ
นี่ไงอยู่บนสะพาน
เออเหี้ย
มีอีกปะ
น็อกไปสองพี่
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัว
สะพานใช่ปะ
ใช่พี่ มึงคานมานี่ดิ
แม่กูเกือบตายสัส
อ้าว
มาจากไหนวะ
ยืนนอนอยู่บนหลังคานะ
ตัวเนียนนะ
อืม
Watch out!
จะขาดลงน้ำให้กูเก็บของ
สะพานอยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีตัวว่ายน้ำอยู่
หมดปะ
ตายไปฟาร์มแล้วพี่
ไม่ทิมนะ
ฝั่งนู้นมีนะพี่ดี้กลางอ่ะ กลางประพานมีนะ
ตรงกลางเลยนะ
Watch out!
น่าจะใช่นะ
ไปดิ
น่าจะมีนะน่าจะไม่ชัวร์
ยังไม่เห็นโผล่มานะไม่เห็นตีนด้วย
แต่ฝั่งนู้นอ่ะมีรถ จี๊ปจอดอยู่กลางถนนเลย
ใช่แต่ก็ไม่เห็นใครโผล่มาเหมือนกัน
ให้ผมใช้วิชามารไปปะผมร่ำเรียนมาช่ำชองแล้ว
วิชามารอะไรไม่มีครับ
โอ้ยทีมไอ้เหี้ย
ตาลุยไปดิล็อก
ล็อกอยู่พี่ล็อกขาดเลย
พี่ดีล็อกไม่ถึง
แต่ไอ้ตรงไกลๆไม่ได้ล็อก
ให้มันขึ้นไปก่อนอ่ะ ครบด้วยทีม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
นะ
กูไปด้วย
ไปแล้ว
ไม่ดักสะพานเหรอ
อ่ะ
ไปกันหมดเลย
เจอแล้วแป๊บนึง น็อก
มาดิวะ
มัน
น้ำมันมันหมด
ไม่มีคันนั้นน่ะ
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
งั้นโคบแล้วกัน
เออ
กูไปเลย
จอดจากตั้งแต่ตรงนี้นะเราวิ่งเอาเดี๋ยวโดนประกบหน้าหลัง
อืม หลังรถจี๊ปมั้งพี่ผมเนี่ยเข้าสโมกไม่สุด
Marked a location.
น็อก
มันเด็ดคืนมันเด็ดคืน
น็อกน็อกน็อกพี่น็อกสามแล้วเหลือตัวเดียว
Watch out!
ขวา
เฮ้ยคนละตี้
เฮ้ยเชี่ยวางโล่ไม่ได้วะ
ซ้ายมา
ซ้ายมาซ้ายมา
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาก่อนแป๊บนึงมันจะตายละ
สวย
หมดปะ
หมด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 ตรงไหนซ้ายมา
หมด เข่าปะ
มาทิ้งไหมผมดิ
ฮะ
เก็บเอง
ได้
เฮ้ยโอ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 ้ย
ตัดมาดิเฮียกูรีเฟก
เชี่ยไหนวะข้างบนข้างบนข้างบนทีม
เวลา
จะน็อก
Watch out!
ขาดเม็ดเดียว บนต้นไม้
เด็กวัยรุ่น
เชี่ย
โอ้ยเฮียสะพานมา
ไม่สนใจ
ขวาน็อก
ตรงไหนน็อก
อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้อีกตัวหนึ่ง
มันใส่โล่
ไอ้ข้างบนนี่น็อกยังพี่บาส
ยัง
ข้างบนวิ่งหนีที
Watch out!
ข้างบนมันวิ่งหนีมึง เออเดี๋ยวกูขับรถตามไปช่วย
หมดปะ
ตายปะ
ไอ้ตัวนี้ตายเลย
หมดแล้วเพื่อนกัน เฮ้ยสะพานมีควัน
น่าจะว่ายน้ำข้ามมามั้ง
จะน็อกสะพาน
ตรงไหนพี่ไม่เห็นควันเลย
ริมน้ำน็อกแล้ว
ไม่
อ๋อเห็นละ
เช็คสะพานไว้เช็คสะพานไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมู่บ้านซ้ายบึ้มเลย
Watch out!
ไปเอาหมู่บ้านก่อนไปพี่ถ้าเยอะอะสะพานยังไม่เห็นนะ เนี่ยเพราะว่ามันเหลืออยู่แค่สี่
มันน่าจะอยู่สองเต้ผมว่า
กี่ตัวเนี่ยสี่คนนะพี่
บาสตรงนี้คนหนึ่งบาสอ้อมไปอ้อมไปยิงตรงนี้คนหนึ่ง
Watch out!
อ๋อ
ตรงที่พี่บอกคนหนึ่ง
อ่า
อ้อมขึ้นสะพานยิงฟรีเลย
I need attachments.
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งตั้งโลก
ผมอ้อมลงต่ำมาละ
Marked a location.
เออ
เจอละ
ตอนนี้ผมเปิดมันอยู่
มันเปิดพี่อ่ะ
ไม่เปิดมันไม่เปิดพี่
อ๋อมันตั้งโล่
แตก เหลือขวาใช่ปะ
เหลือหมู่บ้านปะ
เออหมู่บ้าน
วิ่งกันเลย
เฮ้ยอะไรมาใครปาอะไรมาควัน
ผมสโมก
ไอทีมพี่
เฮ้ยมี
มีพี่อยู่ในห้องน้ำตัว หนึ่ง
Watch out!
โอ้โหเหลือตัวเดียวกูเหลือเชื่อ
เหี้ยกูเกือบตายสัส
ไปเช็คริมน้ำให้
นี่กูวินมาละ
แม่งเปลี่ยน ปุ่มละแม่งกดไม่โดนเลยพี่พี
ซัด เหี้ยเสียแม่งเลย
เด็กตัวหนึ่งอยู่บ้านนั้นแหละน่าจะ
ถ้าเป็นคนแม่
มีนี่ไงมีเรือขึ้นริม
งร้องไห้
Watch out!
น้ำ
เดี๋ยวปัก
น่าจะตัวเดียวกันมั้ง
เอามันตายเลยเหรอทีม
มันตายเลย
ไร
เงียบน้ำมันหมด
ไปเล่นมิราม่าไหมคนมันเยอะอ่ะ
ได้พี่
ไอ้ RP นี่มันหมดตอนไหนอ่ะ
มันจะมีวันบอกอ่ะต้องไปดูอ่ะ
โอเค
ขอบคุณอีก100 ดาวจากคุณฝรยาด้วยนะครับขอบคุณ100 ดาวด้วยแล้วก็ขอบคุณ50 ดาวจากคุณตันตันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกดาวเลย กินเลี้ยงไหมพี่บาสไม่กินครับไม่ได้กินครับอยู่บ้านปกติเนี่ยแหละ ไม่ได้ไปไหนครับ
เรามากินแบบบลูทูธเลยไหม
อืม แบบพี่โฟกับจูริโอ <laughs> เปิดแก้วแดง
บลูทูธอ่ะ
เออเปิดแก้วแดงคุยอะไรนะเปิดกล้องคุยกันใน Discord
อืม
มันน่าจะอยู่แบบริมแล้วล่ะริมแม่น้ำแล้วล่ะ
ในบ้านบอกว่าในบ้านยังไม่มีคนเช็คเลย
เห็นเขาบอกตรงนี้มันขึ้นได้ใช่ปะ
โอ้ไปแล้วโอ้ มันแอบอยู่หลังหินมาวะ
ไม่รู้
มันขึ้นตรงนี้ได้ ป่าวะ
Watch out!
น่าจะได้นะ
เดี๋ยวเช็คบ้านเดี๋ยวดิ
เปิดดีพีเมื่อไหร่เดี๋ยวเปิดครับ
บ้านไปเช็คแล้วเสียงไม่หลุดแต่ว่ามันน่าจะนิ่งอยู่มั้ง เชื่อมึงยอมตายเถอะขอร้อง
ไอ้ทีม
ได้เอ๋
เฮียขึ้นได้ว่ะ เอ้ยแต่ว่ามันขึ้นเออแต่ว่ามันขึ้นยอดไม่ได้ว่ะ
มันได้ใช่ปะ ได้เอ๋ ได้เอ๋
ไปต่อไงวะ
ได้เอ๋
เนี่ยเรามาขึ้นตรงนี้เลย
ไอสัตว์มึงอยู่ไหน
Watch out!
อืม
เชี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ใต้ฟอก เข่าหรือเปล่าวะพี่
Watch out!
ไม่รู้ว่าใครว่ายอยู่ข้างล่างก็ดูให้หน่อย
ผมเนี่ยเออนะผมดูให้ หรือว่ามันอยู่บนยอดวะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่ใช่นะ เงียบ
เองก็เกินไปไอ้หนู โอ้ยโอ้ย อือหือเอาฟัดฟะดุ้งเลยกู
เฮ้ยเฮียเฮ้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 ยเฮีย
ตายไฟเวน
อันนี้ของจริงว่ะหมู่บ้าน
มาดิ
หมู่บ้านปะ ไม่ชัวร์
เออหมู่บ้านหมู่บ้าน
โอ้เราขับตั้งนานไม่ได้เช็คหมู่บ้านเฮีย
ตั้งโลตรงนี้แล้ว ผมวนไปเช็คแล้วแม่งไม่มีว่ะ
ไม่เสียงมันหลุดไง
เจอกูเคไมล์เนี่ยอยู่ตรงโล่เลย เคไมล์เค ตัวเล็กโอ เคกำลังจะเคไมล์เลย
ไปมิรามากันเถอะพวกเรา กี่คิวอะทั้งหมดน่าจะเยอะอยู่นะนี่เยอะอยู่
บอกแล้วถ้าผมเอาจริงก็คือจบแค่นั้นแหละ